ไมเคิล จอร์แดน ตำนานแห่งศึกบาสเกตบอล เอ็น บี เอ กำลังเจรจาเพื่อขายหุ้นของชาร์ล็อตต์ ฮอร์เน็ตส์ให้แก่เกล พอกกิน ผู้ถือหุ้นรายย่อยของฮอร์เน็ตส์ ริชแนลและแอตแลนตา ฮอคส์สำหรับจอร์แดนเข้ามาซื้อหุ้นของฮอร์เน็ตส์ตั้งแต่ปี สองพันหก ก่อนจะได้เป็นเจ้าของทีมเมื่อปี สองพันสิบ หลังซื้อหุ้นส่วนใหญ่ต่อจากบ๊อบ จอห์นสันด้วยมูลค่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามในช่วงที่จอร์แดนเป็นเจ้าของทีมนั้นฮอร์เน็ตส์ทำผลงานได้ไม่ดีนัก ซึ่งทีมสามารถผ่านเข้ารอบเพย์ออฟได้เพียง สอง ครั้งเท่านั้นในปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบหก แต่ทีมก็ได้แพ้ในรอบแรกทั้งสองครั้ง ล่าสุด อี เอส พี เอ็น สื่อสหรัฐเปิดเผยว่า จอร์แดนกำลังพิจารณาขายหุ้นให้กับกลุ่มทุนที่นำโดยเกล พอกกิน ที่มีหุ้นส่วนน้อยในทีมฮอร์เนสและริชนัน นอกจากนี้ยังมีหุ้นส่วนน้อยในทีมแอตแลนตาฮอคส์ทั้งนี้การเจรจาดังกล่าวยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น ซึ่งคาดว่าจอร์แดนจะไม่ยอมขายหุ้นของตนเองออกจากฮอร์เนสทั้งหมด เพื่อให้เขาสามารถมีส่วนร่วมกับทีมต่อไป